คุณผู้ชมครับหลังจากที่เราทำความรู้จักกับดอยทิติโนศรีชัยมาแล้วนะฮะยังมีนักเตะอีกหนึ่งคนนะครับที่เมื่อพุธที่ผ่านมาก็ได้ทำการเปิดตัวชูเสื้อแข่งขันพร้อมผ้าพันคอของสโมสร เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดมาแล้วนะฮะนั่นก็คือดาวรุ่งพุ่งแรงของประเทศไทยเลยทีเดียวเมื่อประมาณสัก ห้าหก เดือนที่แล้วนะครับสโมสรในเมืองไทยหลายต่อหลายสโมสรพยายามที่จะคว้าตัวเขาเข้ามาสู่ทีมนั่นคือศราวุฒิมาสุขนะครับเจ้าหนุ่ยนะฮะ ปีกความเร็วสูงที่หลายต่อหลายคนบอกว่าเป็นปีกพรสวรรค์ธรรมชาตินะครับครั้งหนึ่งเคยถูกวินนี่วินฟิชเชฟเฟอร์เรียกตัวไปฝึกซ้อมกับทีมชาติมาแล้วหลายต่อหลายครั้งรวมไปถึง เลือกใช้งานในฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพด้วยนะครับทั้งที่เจ้าหนุ่ยนะฮะศราวุฒิมาสุขนะยังคงเล่นอยู่ดิวิชั่นสองกับทีมจามจุรียูไนเต็ดครับนั่นแสดงว่าวินนี่ฟิชเชฟเฟอร์นั้นมองเห็นอะไรดีๆในตัวของเจ้าหนุ่ยถึงได้เรียกตัวเข้ามาสู่แคมป์ทีมชาตินะครับวันนี้เรามีบทสัมภาษณ์ของเจ้าหนุ่ยนะฮะมาฝากสาวกกิเลนผยองถึงแม้ว่าเจ้าหนุ่ยนั้นยังคงรักษาการบาดเจ็บจากการผ่าตัดเมื่อสี่เดือนที่ผ่านมานะฮะแต่สโมสรของเราก็ไว้เนื้อเชื่อใจและก็เซ็นสัญญากับเจ้าหนุ่ยมาเป็นหนึ่งในขุนพลกิเลนผยองณปัจจุบันนี้ครับ
ยินดีต้อนรับนะครับหนุ่ยเข้าสู่ เอส ซี จี Stadium แนะนำตัวเองกับแฟนคลับเมืองทองหน่อย
ครับ สวัสดีครับ ผมก็ชื่อศราวุฒิมาสุขนะครับ ย้ายมาจากจามจุรียูไนเต็ดของดิวิชั่นสองครับผม
ครับตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ตอนนี้อายุ ยี่สิบสอง ปีครับผม
ครับถ้าเกิดปีที่แล้วใครจำได้นี่คือนักเตะในดิวิชั่นสองที่วินนี่เรียกเข้าไปติดทีมชาติชุดคิงครับ
ครับผมใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ ตัดสินใจยังไงฮะถึงได้ย้ายมาสู่สโมสร เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดครับ
ก็เออเป็นทางผู้ใหญ่เขาคุยกันด้วย
อืม
แล้วก็แล้วก็เมืองทองก็เป็นทีมที่บริระบบบริหารจัดการที่ดีด้วย
เออ เออก็ทำให้ตัดสินใจไม่ยาก
ครับ ก็เลย ครับผมครับ
นะฮะแล้วรู้จักอะไรในทีมนี้มาก่อนหน้านี้บ้างไหมฮะอย่างเช่นเพื่อนหรือว่า อะไรบ้างฮะ
อ๋อรู้จักครับ ก็มีรู้จักช่วงจะมีรุ่นพี่กีฬาแล้วก็เอ่อตอนเก็บตัวทีมชาติอยู่ครับ
ใช่ เออ
อย่างเอ่อตองกวินอะไรเงี้ยครับพี่โก้พี่แป๊ะอะไรเงี้ยแล้วก็มีพี่ดอยย้ายมาก็รู้จักกันพี่แมทอะไรเงี้ยครับผม
เออ อืมก็ก็ไม่เหงาแล้วดิถ้างั้น
ครับก็ไม่น่าจะเหงาครับก็รู้จักเยอะอยู่ครับ
ตอนที่อยู่ข้างนอกมองกองเชียร์เมืองทองเป็นยังไงบ้าง
ก็รู้สึกภูมิใจครับตั้งแต่เดินเข้ามาก็โหกองเชียร์เยอะมากไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนครับ
อืมอยากจะมาเป็นหนึ่งในขุนพลที่ทำประตูแล้วให้เขาส่งเสียงเชียร์แล้วนะ
โอ้แน่นอนครับผม
แต่ณตอนนี้มีปัญหาเรื่องการบาดเจ็บอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
คือตรงไหนเอ่ย
เออผมผ่าตัดมาก็ได้สี่เดือนละแต่การตามกำหนดเนี่ยหมอให้พักหกเดือนก็เป็นเข่าขวาหมอนรองกระดูกฉีกนิดหน่อยแล้วก็เอ็นไขว้หน้าขาดครับ
อืม ไม่ได้ร้ายแรง
ครับก็ ร้ายแรงไหมผมก็ว่าร้ายแรงอยู่นะครับแต่น่าจะกลับขึ้นมาได้ครับ
เออ เออใช้เวลาฟื้นฟูแค่ไหนครับ
ใช้เวลาฟื้นฟูหกเดือนเป็นอย่างต่ำครับ
เออฮะ
ตอนนี้ผ่านไปสี่เดือนละ ตอนนี้ก็เริ่มวิ่งได้แล้วครับผม
อืม
แล้วก็เล่นฟิตเนสได้แล้วครับ
หลังจากนี้ก็จะเข้าคอร์สกับสโมสรเมืองทองของเรายาวๆเลยนะ
ครับ ใช่ครับ ถูกต้องครับ
ฮะ
ก็คงมาให้ทางสโมสรเมืองทองเนี่ยช่วยดูแลด้วยครับ จะได้กลับฟื้นฟูกลับมาเร็วที่สุดครับ
เพราะว่าส่วนหนึ่งก็ถือว่าสโมสรเมืองทองเราซื้อใจด้วยนะ
ครับ
เพราะว่าเซ็นสัญญาในช่วงที่เจ็บอยู่ด้วย
ใช่ครับผม ใช่ครับ
ดีใจนะตรงนี้
ก็ดีใจครับ
<laughs> ฝากอะไรถึงกองเชียร์ที่เขาจะรอติดตามผลงานของหนุ่ยไม่แน่ปลายซีซั่นอาจจะเจอกัน อาจจะหายกลับมาเร็วอย่างเซอร์ไพรส์ก็เป็นไปได้นะ
ครับครับ ก็อยากจะขอบคุณกองเชียร์ที่ ให้ความต้อนรับผม แล้วก็ผมก็จะทำหน้าที่ของผมให้ดีที่สุดครับ เพื่อกองเชียร์เมืองทองครับ
ต่อไปนี้ก็เป็นหน้าที่ของเจ้าหนุ่ยนะครับที่จะ
ขอบคุณครับ
ฟิตแล้วก็รักษาการบาดเจ็บให้หายกลับมาแต่ภายใต้คอร์สการดูแลของสโมสร เอส ซี จี Muangthong United แล้วนั้นเขาจะกลับมาเป็นนักเตะพรสวรรค์สูงและพัฒนาตัวเองขึ้นมาเป็นกำลังหลักของสโมสร เอส ซี จี Muangthong United ของเราในซีซั่นหน้าได้อย่างแน่นอนครับ